วันนี้นะครับ แด้นะครับ เฮาเปิดโพรงบ่ตันนะครับ เขาพับไปครับ สามตั๋วครับ เสียดายขนาดเนาะ จัดเหมาะนะครับ ปื้นจัดดีนะครับ ปื้นจัดดี แต่ว่าเขามันพับนะครับ มันติดโพรงนะครับ นี่มันติดโพรง มันติดโพรง มันนอนเนี่ยครับ มันติดโพรง นี่ สามตั๋วนี่ก็ติดโพรงนะครับ เนี่ย เสียดายครับ เนี่ย ติดโพรง ส่วนมากผมจะเปิดโพรงทุกตั๋วครับ จะเปิดหมดเลย ส่วนมากจะเปิดหมดเลย บ่หื้อพลาดนะครับ บ่หื้อมันพลาดเลย แต่ยังมีพลาดอยู่นะครับ พลาดอยู่ สามตั๋ว ก็ยังมีพลาดอยู่นะครับ ก็เสียดายเหมือนกั๋นนะครับ มันเหมาะอยู่ <laughs> นะครับเนาะ บ่ฮู้จะใดล่ะ นี่ <laughs> ก็เลยต๋ามมันนะครับ มีดีพ่องเสียพ่องนะ พยายามบ่หื้อมันเสียนะครับ แต่มันเสียก็ไม่จะเหมาะนะครับ งามนะ เพราะปื้นนะครับเนาะ ปื้นมันเลือด ถ้ามันบ่ติดมันจะเป๋นแหมอย่างนะครับ บนมันก็จะไป ลุ่มมันก็จะไป บนมันก็จะไปนะครับ จะไปตึงลุ่มตึงบนนะครับ อันนี้มันเซไปกั๋นหมดนะฮะ ไอ้ตั๋วนี้ถามว่าจนได้ก็จนได้ แต่มันบ่งามนะครับ เหมาะละเนี่ย จนเหมาะนะครับ ความเสียหายมีนะครับ เนี่ย ถ้าหากว่า ถ้าบ่ เนี่ย สามตั๋วเนี่ย เกิดจากผมบ่เปิดโพรงนะครับ แต่ถ้าเปิดโพรงเนี่ย บ่มีอี้เลยนะครับเนาะ สามตั๋วเนี่ยบ่ได้เปิดโพรง มันจะดีสักตั๋วก็บ่ได้นะครับ โอกาสเสียเนี่ย แทบจะ ปู๊นนะครับ แทบจะ 100% เลยสำหรับผมนะ ถ้าบ่เปิดโพรงนะ ถ้าบ่เปิดโพรงโอกาสเสียนัก แต่ก่อนเนี่ยผมเกยทำสถิตินะครับ บ่เปิดโพรงนี่นะ มันดีอยู่ประมาณสัก 25% ครับ 100 เนี่ยจะได้อยู่ 25 ตั๋วนะ แล้วก็ 25 ตั๋วมาดูงามบ่งามเหมือนกั๋น ส่วนมากจะเสียนะครับ ส่วนมากจะเสีย ฉะนั้น ประเดี๋ยวนี้เปิ้นเอาดินมาทำกั๋นนะครับ เอาดินมาทำโพรงกั๋น ถามว่าได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ยังมีเสียอยู่นะครับ คอกตี้มันดีก็มี คอกตี้มันเสียก็มีนะครับ ส่วนมากจะเสียนะครับ ก็พัฒนากั๋นไปครับ แต่ว่าสำหรับผม ผมบ่ได้เลี้ยงในดิน ผมเลี้ยงในแก้วนะครับ เลี้ยงในแก้ว บ่ได้เลี้ยงในถังดิน เลี้ยงในแก้วแล้วผมอาศัยเปิดโพรงทุกตั๋วนะครับ เปิดโพรงทุกตั๋วก็คือปลอดภัยทั้งหมดนะครับ แต่ว่าจังหวะเสียเนี่ย สามตั๋วนี้ <laughs> สามตั๋วนี้จ้าไป ก็เลยเสียไปสามตั๋วนี่นะครับ ก็บ่เป๋นหยังนะครับ ก็พัฒนากั๋นต่อไปนะ ยังไงก็ขอขอบคุณครับ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณที่กดถูกใจนะครับ แล้วก็ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมกำเน่อนะครับ สามารถค้นหาช่องผมนะครับ ได้ตี้ยูทูบนะครับ พิมพ์ว่าทองเบิ่มกวางเพาะนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ฟาร์มนะครับ แล้วก็มาซื้อขายกวางกั๋นนะ ในช่องนี้นะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเน่อ สวัสดีครับ